สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูกบขอท้ามาอีกแล้ว วันนี้ก็จะง่ายๆนะคะ คือการ ก้าวแล้วก็กระโดด ถ้าก้าวแล้วก็กระโดดนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าทำยังไง ในการก้าวกระโดดนะคะ ก็จะมีจุด check mark ก็คือมีกรวยหรือเราใช้ขวดน้ำก็ได้ในการตั้งนะคะ เดี๋ยวครูกบขอท้าว่าก้าวกระโดดทำยังไงนะคะ ห่างกันประมาณ สองก้าวหรือหนึ่งก้าวก็ได้ เดี๋ยวมาดูกัน เอิบอย่างนี้ ก้าวเท้าแล้วนะเอิบ ก้าวก้าวแล้ววางให้ไกลๆเลยนะ อ่ามาลองดูกัน วิธีการ ปึ๊บ กบไปไหนอยู่นี่อาจารย์ พร้อมแล้วก้าวกระโดดนะเด็กๆก้าวกระโดด เอาใหม่ หนึ่งสองสามก้าว มาลองทำดูนะว่าเด็กๆทำได้ไหม หนึ่งสองสาม เก้าแล้วก็กระโดด ครูกบขอท้านะคะว่าก้าวกระโดดทำอย่างนี้ ลองทำแล้วถ่ายมาให้ครูกบดูหน่อยสิ วันนี้ครูกบขอท้ามีแค่นี้ค่ะ